แซ่บ อร่อยจริง ข้าวผัด ทะเล อร่อยมากพระแอบชิมแล้ว แล้วอันนี้นี่น่ากินมากมารีวิวเพราะกุ้งแช่น้ำปลางงไหม สวยไหม อยากชิมอยากชิม
ได้ของหนู
แป๊บหนึ่งนะเอาอย่างอื่นก่อน
ยำปูไข่ดองเยอะมาก อันนี้น่ากินมากลาบทะเล
กินยังไงหมดอ่ะ อันนี้ลาบทะเล
ค่ะ
ค่ะ นี่ยำปูไข่ดอง มันใหญ่มากจะกินยังไงให้หมดวะ แค่ชิบหาย350ถูกมาก